ดูเรื่องพืชเรื่องผักกันบ้างพี่น้องเกษตรกรเนาะไปดูเรื่องอะไรดีกันพี่น้องเกษตรกรไปดูเรื่องของนะครับถั่วกันบ้างกันเนาะก่อนนะดูถั่วฝักยาวดีกว่านะครับถั่วฝักยาวยังคงเป็นนะครับนะ พืชผลที่พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านนะปลูกกันเยอะแยะมากมายพี่น้องเกษตรกรนะปลูกกันเยอะนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับการปลูกนะครับนะถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับ พืชตระกูลเถาทุกประเภทพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าให้ปลูกอะไรก็ตามนะครับเนาะสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของเถา นะฮะเรื่องของเถา ทำไมครับทำไมต้องเป็นเรื่องของเถานี่ก่อนเพราะว่านะครับเรื่องของเถาเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบนะฮะต่อการออกผลผลิตนะครับออกผลผลิตนะไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของการติดดอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดผลพี่น้องเกษตรกรและเราจะทำอย่างไรล่ะพี่น้องเกษตรกรเราจะทำอย่างไรนะครับให้นะครับนะพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับมันติดดีมันออกดีพี่น้องเกษตรกรนะฮะเราก็ต้องมาดูที่การบำรุงนะครับการดูแลเรื่องอาหารเนาะเรื่องของการระบบรากเรื่องของระบบนะครับใบนะพืชนะครับสำคัญที่สุดคือใบพี่น้องเกษตรกรนะฮะนอกจากรากแล้วก็คือใบพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าใบนี่แหละเขาจะสังเคราะห์แสงนะครับนำอาหารมาเลี้ยงนะครับให้กับนะครับนะดอกเอ่ยผลเอ่ยพี่น้องเกษตรกรนะรากมีส่วนสำคัญพี่น้องเกษตรกรนะใบก็มีส่วนสำคัญนะครับเถาก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะจัดการและดูแลนะครับให้เขานะครับให้เต็มระบบนะเรื่องของธาตุอาหารต่างๆเติมอาหารให้ครบถ้วน นะครับเติมอาหารให้ครบถ้วนพี่น้องเกษตรกรนะฮะเริ่มต้นที่ดินก็ใช้นารายพลิกแผ่นดินฉีดพ่นทางดินทางใบใช้สูตร1และสูตร2เซตที่เราขึ้นให้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะเซตนี้เลยนะครับ สำหรับพืชผักสวนครัวหรือพืชผักตระกูลเถาทั้งหมดใช้ชุดนี้นะครับเนาะเริ่มต้นก็คือนะฮะนารายพลิกแผ่นดินฉีดดินนะครับทางใบใช้สูตร1สูตร2ฉีดไปเรื่อยพี่น้องเกษตรกรฉีดไปเรื่อยครับจนกว่านะครับนะ เขาเริ่มติดดอกนะครับเมื่อเริ่มติดดอกเราก็ใช้1 2 3ได้เลยนะครับสำหรับพืชที่เราเก็บได้หลายรุ่นนะครับนะส่วนพืชที่เราเก็บรุ่นเดียวนะครับนะอย่างพวกแตงพวกฟักอะไรพวกนี้ค่อยๆว่าอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพืชผักสวนครัวพืชผักประเภทนี้ที่เราเก็บเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเถาตายเนี่ยเราก็เติมสูตร1สูตร2และสูตร3ให้กับเขาเพื่อก่อนนะเพื่อช่วยเรื่องของการสร้างตาดอกนะครับเพื่อเรื่องช่วยเรื่องของการสร้างยอดบำรุงเถาเพื่อก่อนนะแค่นั้นเองเพื่อก่อนนะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสำหรับถั่วเพื่อก่อนนะ